ค่ะ ต่อไปมาในส่วนของเสริมวิชาภาษาไทยนะคะ เสริมวิชาภาษาไทยวันนี้ก็บอกว่านะคะ เลือกคำแม่กม แล้วเติมประโยคให้ถูกต้องนะคะ ก็จะให้เป็นประโยคมานะคะ แล้วก็ให้ลูกเนี่ยเลือกคำที่เขากำหนดมาให้ข้างบนเนี่ย แล้วก็นำมาเติมลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องให้สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะทำในส่วนของแบบฝึกเนี่ย เรามาทบทวนอ่านคำที่สะกดด้วยแม่กมกันก่อนนะคะ คำที่หนึ่งเลยค่ะ พออะดอพัดลออุมอลมพัดลมพออะดอพัดลออุมอลมพัดลม นออำนำไม่โทน้ำหออมอหอม น้ำหอม นออำนำไม่โทน้ำหออมอหอม น้ำหอมชออุมอชมพออูภูไม่เอกผู้ ชมผู้ชออุมอชมพออูภูไม่เอกผู้ ชมผู้ดออือมอดื่มไม่เอกดื่มดออือมอดื่มไม่เอกดื่ม กรออะกระดออุมอดุมกระดุมกรออะกระดออุมอดุมกระดุมสออุมอสมไม่โทส้มอโอโอส้มโอสออุมอสมไม่โทส้มอโอโอส้มโอ ขอนออุมอขนมขอนออุมอขนม เอาต่อไปเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะ ทดลองทำให้เด็กๆดูก่อนนะคะเขาบอกว่าเลือกคำแม่กมมาเติม ประโยคนะคะให้ถูกต้องนะคะเขาจะให้คำมานะคะลูกดูนะคะ คำที่หนึ่งคำว่าอะไรเอ่ยขอนอโอมอขนมชอโอมอชมพออูภูไม่เอกผู้ชมผู้พออะดอพัดลออุมอลมพัดลมเอา คำเหล่านี้ในวงกลมเนี่ยนำมาเติมลงไปในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะเอาลูกดูประโยคที่หนึ่งมอเอแมไม่เอกแม่ซออือซือไม่โทซื้อแม่ซื้อ จุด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 ตออวตัวหอมอไอใหม่ไม่เอกใหม่แม่ซื้อตัวใหม่อ่ะแม่ซื้อลูกดูน่าจะเป็นอะไรเอ่ยตัวใหม่ พัดลมใช่ไหมคะอ่ะแม่ซื้อพัดลมอ่ะลูกก็นำคำว่าพัดลมมาเติมเลย อ่ะพออะดอพัดลออุมอลมแม่ซื้อพัดลมตัวใหม่ ลูกดูนะคะแม่ซื้อพัดลมตัว ใหม่เอาประโยคที่สอง นองอนองไม่โทน้องปออาฟ้าไม่โทฟ้ากออินอกินจุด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 น้องฟ้ากินกินอะไรเอ่ย ที่เป็นของกิน ชมพู่ใช่ไหมลูกลูกก็ขีดคำว่าชมพู่และนำมาเติมเลยแม่ น้องฟ้ากินชมพู่ ลูกก็ดูนะคะน้องฟ้ากินชมพู่ประโยคที่สาม ยออาโยยายทออำทำจุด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 ปอเอียกอเปียกปออูนอปูนยายทำเปียกปูนยายทำอะไรเอ่ยเปียกปูนนี่เป็นขนมใช่ไหมคะคำสุดท้ายเลยขนม ลูกก็ขีดแล้วก็นำมาใส่เลย ยายทำขนม เปียกปูน เรามาดูนะคะเอาถูกไหมคะยายทำขนม เปียก ปูนนะคะ เดี๋ยวในส่วนของแบบฝึกเนี่ยนะคะ เขาจะให้มาทั้งหมด8ข้อนะลูกนะ แล้วให้ลูกเนี่ยนำมาคำข้างบนที่เขากำหนดมาให้เนี่ย นะคะอย่างเช่นคำว่าพัดลมขนม ดื่มส้มโอกระดุมแมงมุมชมพู่ น้ำหอมคำเหล่านี้มาเติมลงไปในช่องว่าง ให้ถูกต้องนะคะเหมือนกับที่คุณครูทดลองให้ ทำให้ลูกดูเป็นตัวอย่างเมื่อตะกี้นะลูกนะ เมื่อทำเสร็จแล้วลูกก็ต้องตรวจสอบดูก่อนว่าถูกไหมนะคะ พร้อมกับฝึกเขียนชื่อและชั้นด้วยนะคะ